สวัสดีค่ะ สบายดีมื้อนี้พี่TIK'S สิพาพี่น้องมาแต่งเค้กอ่า Red Velvet เนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันเลยจ้าอ่าอันนี้จะเป็นเค้กอ่าแบบว่าแบบเค้กใหญ่ค่ะพี่น้อง อยู่นี่เขาจะจะเอิ้นว่าเป็น half เนาะค่ะเนาะ half sheet ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่TIK'S จะพี่TIK'S จะตัดตัดครึ่งค่ะพี่น้องเพราะว่าทำเป็นอ่า quarter เนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นเป็นครึ่งหนึ่ง อ่าลูกวันวันนี้ลูกค้าสั่งค่ะเป็นเค้กของลูกค้าพรุ่งนี้พี่TIK'S หยุดเนาะค่ะเนาะพี่TIK'S ก็เลยแบบว่า อ่าทำไว้ให้ลูกค้า ลูกค้านี่เป็นลูกค้าเก่าจ้าอันที่พี่TIK'S ทำอันเค้กอัน อ่าโทนสีชมพูแบบว่าสองเค้กแหมค่ะพี่น้องว่างอัน อันบ่กี่มื้อคืนหลังนะคะพี่น้องแล้วบัดนี้เพิ่นมักหลายเพิ่นอันถูกใจหลายเพิ่นเลยกลับมาสั่งอีก อันนี้เป็นเค้กวันเกิดของลูกสาวอีกซั่นเพิ่นว่าลูกสาวผู้ใหญ่ว่าซั่น เพิ่นก็เลยเอามาสั่งแบบว่ามาสั่งนำพี่TIK'S เป็นเค้กอ่า Red Velvet เดี๋ยวมื้อนี้พี่TIK'S จะบอกพี่น้องจะสอนพี่น้องเกี่ยวกับการทำดอกไม้เป็นสองสีแล้วกับอ่าบอกพี่น้องเนาะค่ะว่าเค้กอ่า Red Velvet เนี่ย อ่าใส่กับครีมอะไรเนาะค่ะเนาะ ครีมที่ใช้แต่งเค้ก Red Velvet เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็คือว่าครีมชีสค่ะพี่น้องเนาะครีมชีสคือว่ามันจะเป็นครีม อ่าที่เข้ากันดีเนาะค่ะเนาะมันจะเป็นครีมที่เข้ากันดีนะคะครีมชีสจะเข้าอ่าเข้ากันดีกับอ่าเค้กอ่า Red Velvet จ้ะ พี่TIK'S ใส่ใส่ด้วยครีมชีสแล้วก็อ่าข้างนอกพี่TIK'S ก็ อ่าโรยครีมเนาะค่ะพี่น้องด้วยครีมชีสจ้า อ่าเค้ก Red Velvet ค่ะพี่น้องถ้าเกิดเฮาถ้าเกิดพี่น้องถามว่าสามารถอ่า แต่งเค้กเออแต่งอ่าบัตเตอร์ครีมหรือวิปครีมได้ไหม แต่พี่TIK'S ก็ตอบว่าได้อยู่แต่ว่า มันก็บ่เข้ากันปานใดค่ะพี่น้องมันจะบ่ค่อยเข้ากัน มันจะบ่ลงโตนะคะเว้าง่ายๆเนาะค่ะเนาะ แต่อยู่นี่เขาก็บ่นิยมแต่งกันเด้ค่ะเขาจะบ่ค่อยอันนี้แต่ว่าก็ก็เคยมีลูกค้าแบบนานๆแบบว่าอ่าเคยมีลูกค้าเปลี่ยนแบบว่าเอาเป็นแบบว่าเป็นอ่าบัตเตอร์ครีมก็มีคือกันจ้ะแต่ว่า มันจะบ่ค่อยเข้ากัน แต่ว่าอ่า บางบางคนก็เอาแบบว่าเป็นบัตเตอร์ครีมแล้วบัดนี้ไปเอาใส่ใส่แบบพวกอ่าอ่าเชอร์รี่สตรอเบอรี่หรือว่าพวกอ่าราสเบอร์รี่นะคะพี่น้องโอ้ลูกค้าเอามาส่งเลยค่ะมันคือบ่เข้ากันเพิ่นว่านะ แบบว่าเพิ่นลูกค้าเพิ่นสั่งแบบนั้นนะ แล้วบัดนี้คนอ่าคน take order ก็บ่ได้แบบว่าเสนอลูกค้านะก็บ่ได้บอกลูกค้าว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้เด้ซี้นะลูกอ่าคน take order ก็บ่ได้บอกนะ นี่ลูกค้าก็เอาแบบว่าเอาเค้กมาคืน เพราะนั้นบ่เข้ากันซั้น หลังจากลงครีมเสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ พี่TIK'Sก็ใช้ scraper อ่า แบบว่าฟันปลาค่ะพี่น้อง อ่า ทำเป็นลวดลายด้านข้างเนาะค่ะเนาะ นี่แหละพี่น้องคือว่าสาเหตุที่เราแบบว่าบ่ บ่ บ่แนะนำลูกค้าก็คือว่าเขาเจ้าก็สิเป็นจั่งซี้ บางคนก็เอาเงินคืนหรือว่าบางคนเอาเค้กมาคืนเลย จะเป็นแบบนี้จ้ะ ก็คือว่าคนน่ะ พี่TIK'Sมี มีหน้าที่ทำอย่างเดียวเดะค่ะพี่น้อง นานนานเป็นพวก อ่า เค้ก อ่า แบบว่าเป็นพวก อ่า เค้กแต่งงานหรือว่าเค้กอิหยังสำคัญสำคัญจั่งซี้นะ พี่TIK'Sค่อยไป อ่า ไปรับออเดอร์เอง เพราะว่าเขาเจ้า อั่น เขาเจ้าออกแบบให้ลูก ลูกค้าบ่เป็นนะ เวลาลูกค้ามาสั่งซี้เราต้องแนะนำลูกค้าได้พร้อมเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าแบบ เออ แนะนำลูกค้าว่า เออ เค้กแบบนี้จะเข้ากันกับอันใดอันใดจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่ามียายอันหนึ่ง อั่น มาเฮ็ดงานกับพี่TIK'Sอยู่นี่ล่ะ เลาเป็นเวียดนาม อั่น เฮ็ดมาสี่ห้าปีแล้วก็บ่ทันได้รู้เรื่องอยู่ ยังคือเก่าอยู่ คือเริ่ม เริ่มจากศูนย์คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง สอนแล้วก็บ่ค่อย อั่น <laughs> บ่ค่อยจำเดะเลาก็ดะ ส่วนมากเลา เลาสิ อั่น แบบว่า อั่น อั่น รับออเดอร์บ่เป็นนะค่ะพี่น้อง รับออเดอร์บ่เป็นแล้วก็เฮ็ดให้ลูกค้าแบบว่าเฮ็ดให้เราทำผิดบัดนี้ ลูกค้าก็บ่มักจั่งซี้นะ บางอย่างจั่งซี้นะ หลังจากนั้นเนาะจ้ะพี่TIK'Sก็ทำขอบข้างบนค่ะพี่น้อง ม้วนกลับไปกลับมาเนาะค่ะเนาะ ตามวิดีโอเลยจ้า ม้วนขึ้นม้วนลงเนาะค่ะเนาะ พี่TIK'Sใช้เบอร์สามสิบเด้อค่ะเด้อ มันเป็นเบอร์ อ่า อ่า เบอร์ดาวค่ะพี่น้อง สตาร์ดาวเนาะค่ะ ดาวปิดค่ะพี่น้อง ทำด้านล่างด้วยจ้ะ อันนี้จะเป็นครีมชีสนะคะ น่าจะเป็นครีมชีสจ้า ครีมชีสเหมาะสำหรับการแต่งเค้ก เรดเวลเวท เนาะค่ะเนาะ ครีมชีสจะมีลักษณะหวาน แล้วก็แบบอมเปรี้ยวนิดนึงจ้ะ มันจะอมเปรี้ยวนิดนึง เนื้อครีมจะมีลักษณะ อ่า แบบว่ามันกับละลาย เออ ละลายในปากค่ะพี่น้อง ละลายในปาก คล้ายๆ มันจะคล้ายๆกับ อ่า บัตเตอร์ครีม แต่มันจะมีแบบว่าเป็นรสเปรี้ยว แล้วจะมีสีออกแบบว่าแบบสีงาช้างค่ะพี่น้อง สีออก อ่า ขาวๆเหลืองๆ เหลืองๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่TIK'Sจะ พี่TIK'Sจะว่าสีงาช้างก็ได้นะ มันจะมันจะบ่ได้เป็นสีขาวอันนั้นคือบัตเตอร์ครีมเฮาค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็เขียนอันนี้ก่อน Happy Birthday ทีน่าว่าซั่น อันนี้ทำให้ลูกค้าบ่ได้เอามื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องพี่TIK'Sทำแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ให้ลูกค้ามื้ออื่นเพราะมื้ออื่นพี่TIK'Sหยุดนะ ลูกค้าก็รับทราบนะ อยากให้พี่TIK'Sเฮ็ดให้เดี๋ยววันศุกร์ฉันจะมาหาเธออีกเด้อจะมีเค้กอีกพระเขาเจ้าวันเกิดหลายๆเด้พี่น้องเนาะ <laughs> หาแต่เรื่องแบบว่าหาแต่เรื่องจัดงานนะบ่แม่นบ่แม่นเฉพาะวันเกิดเดะบางเทื่อเป็นงานสังสรรค์หรือว่าเป็นพบปะหรือว่าอิหยังกันจั่งซี้เขาเจ้าก็เอาเค้กไปเลยก็ซื้อเค้กไปจั่งซี้นะคะพี่น้อง หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ขีดทำเป็นรูปหัวใจค่ะพี่น้อง ตัวหนังสือพี่TIK'Sอาจจะบ่ได้งามเด้อค่ะเด้อพี่TIK'Sเขียนได้ส่ำนี้ล่ะ <laughs> พี่TIK'Sเขียนตัวลากบ่เป็นเด้ค่ะพี่น้องจ้ะพี่TIK'Sเขียนตัวลากบ่เป็นบ่เคยหัดเขียนจักเที่ยตั้งแต่พัดเรียนมาก็บ่เคยหัดเขียนเด้เขียนแต่ตัวแบบว่าตัวหนังสือใหญ่ๆตัวปริ้นๆแบบว่าตัว อันนี้นะคะพี่น้อง แต่ลูกค้าก็มักเดะเพิ่นว่าอ่านอ่านง่ายดีเพิ่นว่า <laughs> มันสะอาดตาดีมันอ่านง่ายดีเพิ่นว่า อ่าหลังจากนั้นพี่TIK'Sก็อ่าแบบว่าทำอ่าทำลวดลายจ้ะพี่น้องม้วนกลับไปกลับมาล่ะ แต่ว่าอั่นอ่าเบิ่งข้างนอกอั่น งามงามงามเดะค่ะพี่น้องแต่ว่าเบิ่งในวิดีโอคือบ่ปานใด <laughs> ในในวิดีโอบ่ปานใดแต่ว่าบัดเบิ่งของแท้นะคะพี่น้องอั่นสีมันอั่นสวยๆเดะค่ะสีมันจะออกหวานๆออกเงาๆคล้ายๆกับอ่าอ่า Glossy Buttercream เลยค่ะพี่น้องคือกับอ่าบัตเตอร์ครีมมันวาวเลย มันจะสวยไหม แต่ในวิดีโอมันบ่ปานใดอันนี้จะเป็นหัวทิปหนึ่งสองห้าจ้าเป็นหัวทิปบีบดอกกุหลาบเนาะหลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ใช้สีแดงค่ะพี่น้องอันนี้จะเป็นการทำสีเนาะค่ะทำสีดอกกุหลาบอยากให้อ่า ปลายกลีบดอกกุหลาบเป็นสีเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นสีแดงสีชมพูสีหยังก็อย่าตามใจพี่น้องพี่น้องทำแบบพี่TIK'Sเนาะค่ะเนาะ เอาสีเข้าไปเลยปาดหม้องให้มันออกอ่าหม้องหัวปลายหัวมันค่ะพี่น้องปลายทิปมัน นี่จ้ะเวลาพี่TIK'Sบีบออกมามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ หมายถึงว่าอ่า ขอบมันจะเป็นสีแดงเนาะ ตรงปลายกลีบดอกไม้มันจะเป็นสีแดง พี่น้องสามารถทำสีต่างๆตามใจชอบเนาะค่ะเนาะ เพียงแค่เอาสีแบบไปทาไปทาช่วงแบบว่ามันจะออกมาหม้องปลายมันน่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็บีบเป็นดอกไม้เลยค่ะ ง่ายบ่ค่ะพี่น้องง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ดอกกุหลาบสีแดง แต่ลูกค้าบอกว่าสีแดงอ่าคนแถวบ้านน่ะเพิ่นบ่ค่อยมักกินครีมสีแดงเพิ่นว่าซั้นเพิ่นว่ามันบ่แซ่บหั้นนะตามจริงอาจจะคิดว่ามันเป็นสีมั้งพี่น้องเพิ่นว่ามันบ่แซ่บพี่TIK'Sก็เลยว่าอ่ะซั้นบ่เป็นหยังเดี๋ยวฉันจะจัดให้พี่TIK'Sก็เลยบอกว่านี่เดี๋ยวฉันจะดีไซน์ให้เด้อซั้นนะพี่TIK'Sก็เลยแบบว่าอ่าเอาแบบครีมชีสทำเป็นดอกไม้เพิ่นเลยแล้วก็เอาแบบว่าสีแดงมาเป็นน้อยๆมันก็ออกเป็นดอกแดงนะคะพี่น้องเนาะขอให้มันมีสีแดงจักหน่อยสินะหลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ทำเป็นดอกจูมจ้า ดอกจูมเสร็จแล้วพี่TIK'Sก็ใส่อ่าอ่าสีเขียวตัวนี้อ่าพี่TIK'Sผสมกับอ่าอ่าครีมชีสด้วยค่ะพี่น้องเอาครีมชีสมาผสมในสีมันก็สวยๆแหมมันจะออกแบบเขียวแบบอ่อนๆนิ่มๆนะคะเป็นซอฟต์ๆแหมมันจะงามแหมพี่TIK'Sว่าอ่าดูในในวิดีโออาจจะบ่ได้สวยงามพี่น้องแต่ว่าพอเบิ่งอันแท้แล้วงามๆเดะแบบเบิ่งของจริงนะสีมันจะออกแบบเงาๆหวานๆเอาจักหน่อยแหมเป็นสะอาดตาดีพี่TIK'Sว่าแหมเป็นสบายตาหลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ใช้สีเขียวจ้าทำเป็นอ่าเป็นเครือเถาวัลย์เครือไม้จ้าพี่น้องรอบเค้กเรามาสั่งสองเค้กโทนสีชมพูนะคะพี่น้องโทนสีชมพูเค้กสองอันนะที่พี่TIK'Sแต่งวาง สามสี่มื้อขึ้นหลังติจ้าประมาณนั้นล่ะ <laughs> มากหลายลูกสาวมากหลายเพิ่นว่าซั่นนี่ก็เลยมาสั่งเค้กนี่อีกสั่งเค้กนี่แล้วบัดนี้เพิ่นสิมาสั่งอีกวันศุกร์มีการนัดวันศุกร์อีกเด้พี่น้องเราสิมาสั่งเค้กวันศุกร์อีกเด้บัดนี้ <laughs> อันนี้เนี่ยพี่เพิ่นบอกว่าให้พี่TIK'Sดีไซน์ให้เลยฉันเชื่อเธอเพิ่นว่าซั่นนะเพิ่นฉันเชื่อเธอเธอดีไซน์ให้ฉันโลดเพิ่นว่า <laughs> พี่TIK'Sก็เลยจัดให้เราแบบนี้จ้ะพี่TIK'Sทำดอกไม้นะคะพี่น้องเป็นดอกจูมพี่น้องเป็นดอกจูมดอกกุหลาบเนาะค่ะเนาะอ่ารอบเค้กค่ะพี่น้องอันนี้พี่TIK'Sพี่TIK'Sจะบีบเป็นดอกจูมเล็กๆค่ะพี่น้องใส่หัวบีบเบอร์สามจ้าเบอร์สองเบอร์สามก็ได้เบอร์สี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะจิ้มเข้าไปแล้วก็บีบค่ะพี่น้องดอกจูมมันจะออกเป็นดอกสีแบบว่าออกออกปลายออกแดงๆชมพูจักหน่อยนี่ค่ะพี่น้องสวยๆเอาย่องเจ้าของอีกแล้ว มันมันรู้สึกว่ามันสบายตาดีมันงามนะพี่TIK'S ก็ว่ามันงามถ้าเกิดเค้กอันใดพี่TIK'Sว่าผู้ให้พี่แสดงว่าพี่TIK'Sก็เฮ็ดผู้ให้เด้พี่น้องพี่TIK'Sก็เฮ็ดผู้ให้พี่TIK'Sก็บอกว่ามันผู้ให้เด้พี่TIK'Sบ่ได้ว่าอันนี้เด้ พี่TIK'Sก็เว้าตรงๆเลยแหละ บางมื้อพี่TIK'Sก็เฮ็ดขี้ฮ้ายอีแท้เนาะเฮ็ดขี้ฮ้ายอีแท้บางมื้อนะ บางมื้อก็บ่ได้เฮ็ดงามพี่น้องฟ้าว ฟ้าวนำงานฟ้าวนำมันแบบว่าลูกค้า แบบว่าเอาให้มันแล้วทันเวลาก็พอประมาณนี้แหละจ้า นี่อยู่นี่แบบว่าเฮ็ดโอ๊ยปานโรงงานน่ะพี่น้องเฮ็ดหลายเนาะเฮ็ดหลายมันเฮาบ่มีเวลาสิมานั่งเฮ็ดเค้กสองเค้กอันเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสิมันบ่คุ้มค่าเพิ่นเพิ่นจ้างเป็นชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจ้างเป็นชั่วโมงจั่งซี้นะ ชั่วโมงละยี่สิบสามสิบเหรียญจั่งซี้แล้วสิเฮาอั่นแบบว่าเฮาเฮ็ดได้เค้กเดียวจั่งซี้มันสิคุ้มค่าเพิ่นพี่น้องว่า เค้กหนึ่งก็เค้กก้อนนี้ก็ขายยี่สิบเอ็ดเหรียญหนึ่ง <laughs> แต่ค่าแรงก็บ่ได้คืนแม่นบ่ค่ะฉะนั้นเพิ่นก็ต้องแบบว่า ให้เราแต่งให้มันได้หลายที่สุดเท่าที่จะหลายได้นะคะพี่น้องเนาะก็คือว่าขอให้มันดูดีจักหน่อยนี่จ้าพี่น้องออกชมพูจักหน่อยเนาะค่ะเนาะดอกจูมมันค่ะพี่น้องพี่TIK'Sก็ว่ามันสวยดีเสร็จแล้วจ้าขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอของพี่TIK'Sจ้า